สวัสดีครับ แดงโปดชีวิตดินครับ หลังจากที่น้ำแห้งแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาเก็บสายน้ำหยดนะครับ คลิปนี้ โดยใช้เครื่องเก็บสายน้ำหยดครับแบบนี้ มันทำยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันครับมาดูตัวกระบอกโลนะครับ ที่จะใช้สำหรับม้วนที่ท่อ พี วี ซี เก่า มาตัดเอานะครับ ความยาวของผมนี่จะตัดไว้ที่ สามสิบห้า เซนนะครับ ก่อนหน้านี้ผมทำม้วนใหญ่ พอมาทำ สามสิบห้า เซนรู้สึกว่ามันพอดีครับ สามารถทำงานคนเดียวได้สะดวก รูตรงนี้ไว้สำหรับใส่เทปน้ำหยดเวลาเราม้วน ตรงหัวทั้งสองข้างนะครับ สองข้างเลย เราก็จะบากทำเป็นสำหรับไว้ล็อกครับ ไว้สำหรับไปเกี่ยวกับตัวล็อก ทั้งสองด้านเลย อันนี้เป็นตัวต้นแบบนะครับ ผมทำขึ้นมาใช้นี่ก็สามปีละ ตัวจริงนี่ยังไม่ได้ใช้เลย <laughs> ไม่มีเวลาทำ มันจะเป็นลักษณะเป็นตัวล็อกอย่างนี้ครับ แบบนี้นะ สองข้าง ทำไว้สองข้าง เพื่อที่ตัวนี้นะครับ มันจะเข้าไปล็อกพอดี นี่นะ เวลามันหมุน ไว้ล็อกเวลาเราหมุนครับ ตัวโลมจะได้หมุนตาม แล้วเราก็ต้องทำตัวประกบ ตัวประกบท่อเนี่ยครับ ตัวท่อเนี่ยซ้ายขวาเลย ทำไว้สอง สองข้าง ซ้ายขวา มาดูตัวที่ใช้สำหรับหมุนครับ ครับ ก็ขั้นแรกเลยเราก็จะเอาตัวที่ใช้สำหรับประกบนะครับ มันจะใช้สองข้างตรงนี้ เราก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวโลใส่เข้าไป แล้วก็จะประกบด้วย ฝาประกบอีกด้านหนึ่ง เราก็จะล็อกด้วย ล็อกด้วยน็อตนะครับ เป็นตัวประกบ มาดูกันนะครับ คือตรงฝาประกบ มันก็จะต่อกับมือหมุน ไว้หมุนนะครับ ดึงสายเข้ามา แล้วตัว ตัวนี้นะครับ จะเห็นว่าเราทำเขี้ยวไว้ล็อก เวลาหมุนตัวท่อนี้จะได้หมุนตามครับ เราจะลงทุนสร้างตัวนี้ครับ ตัวสำหรับตัวเก็บเนี้ย ทำไว้ครั้งเดียว แต่ตอนเราม้วน เราก็แค่ตัดท่อ พี วี ซี นะครับ และลักษณะนี้ เราก็แค่ตัดแล้วก็ทำตัวสำหรับล็อก แค่นี้เราก็คือเราทำครั้งเดียวครับ แล้วเรามาตัดท่อนี่มันสะดวก เราซื้อมากี่ม้วนกี่ม้วนแล้วก็ตัดแค่นี้เอง เดี๋ยวจะมาสาธิตการ เก็บนะครับ
Okay.
เดี๋ยวก่อน อ่า ขั้นแรกนะครับ เอาสายใส่เข้าไปในรูนะครับ ที่เราได้เจาะไว้ เริ่มต้นเลย อย่างของผมนี่จะ เก็บ ครั้งละสองเส้นนะครับ ก็ค่อยๆม้วนวนไปวนไป
Okay.
อย่างยุคแรกๆที่ผมทำนะครับ มันจะเป็นตัวที่ใช้กันทั่วไปครับ ตัวที่หมุนที่ทำเป็นเหล็กกลม ม้วนใหญ่ๆ แต่ลองใช้ดูแล้วมัน หนักครับ ทำเสร็จแล้วมันหนัก แล้วก็ปวดหลังครับ ทำเตี้ยๆนะ มันปวดหลัง ต้องนั่งต้องอะไร มันทำงานไม่ค่อยสะดวกผมก็เลย แปลงมาเป็นแบบนี้นะครับ บางคนเขาก็จะใช้เครื่องยนต์นะครับสำหรับเป็นต้นกำลังไม่ต้องหมุนให้เหนื่อย แต่ของผมนี่ทำไม่เยอะ ก็เลยหมุนเอาดีกว่า ค่อยๆทำไปเรื่อยๆ ไม่มีเครื่องยนต์มันก็สะดวกอย่างคือเราไป ที่แปลงไหนแล้วก็ ตั้งเครื่องแล้วก็หมุนได้เลย ค่อยๆหมุนไปเรื่อยๆ มันก็ไม่เสียเวลามากหรอกครับ เนื่องจากน้ำหมดนะครับ เลยต้องเก็บสายก่อน ทีนี้ก็รอแต่ฝนฟ้า ให้น้ำไปได้สามครั้งครับ น้ำหมด เวลาที่เราม้วนเสร็จแล้วนะครับ นี่ เราก็ต้อง มัดไว้นะครับ
Okay.
ไม่ให้มันคลายออก เป็นลักษณะแบบนี้ ตอนที่จะเอาไปใช้งานนะครับ ก็จะทำที่ปล่อยสาย อีกสองชุดนะครับ ไว้สำหรับหัวร่องกับท้ายร่องนะครับ ตามภาพเลย เมื่อเราเก็บเสร็จแล้วนะครับ ต่อหนึ่งม้วนนี้ก็จะมีความยาวประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย เมตรถึง สองพัน เมตรครับ จะเก็บได้เยอะหรือเปล่าก็ขึ้นอยู่กับตอนเราจัดเรียงตอนเก็บนะครับ ตอนนำไปใช้เราก็จะใช้ตัวปล่อยสายที่เราทำขึ้นนะครับ สองตัวไว้หัวท้าย นอกจากเราจะใช้เก็บสายเทปน้ำหยดนะครับ ผมก็จะเอามาทำเป็นตัวเก็บสายท่อที่เป็นผ้าใบนะครับ มันจะได้ใช้งานได้หลายแบบ ท่อผ้าใบถ้าเราไม่มีการจัดเก็บที่ดีนะครับ มันจะเสียพื้นที่ และเวลาการนำไปใช้งานอีกครั้งหนึ่งอ่ะ มันจะทำลำบาก เราก็จะทำตัวเก็บท่อผ้าใบไปด้วยในตัวเลย การที่เราใช้ระบบน้ำหยดนะครับ เราก็ต้องคำนึงถึงตอนที่เราจะเก็บด้วยนะครับ ว่าเราจะเก็บอย่างไร ถึงจะนำมากลับมาใช้งานใหม่ได้อย่างสะดวก เหมือนกับตอนที่เราซื้อมานะครับ แล้วเพื่อนๆมีวิธีการเก็บสายน้ำหยดอย่างไรบ้างก็บอกเล่า เก้าสิบ กันได้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณมากครับ